สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wiwean Channel นะคะ คลิป random สั้นถามมาตอบไป เขาหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาคนที่เพื่อนๆคิดถึง เขาคนนั้นหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ Emperor ความมั่นคง ความหนักแน่น เขาหวังอะไร เขาคงไม่หวังอีโก้หรอกเนาะเขาหวังความมั่นคง หวังความหนักแน่น คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบต่างชาติต่างภาษาเนาะที่คนคุย เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่แบบมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงแล้วนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่แบบ มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ดังนั้นหัวใจของเขา ถ้าสมมติว่าเขารักใครแล้ว เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบจริงจังมั่นคง บางทีอาจจะสื่อสารไม่ค่อยดี เรื่องการพูดการสื่อสารอาจจะไม่ค่อยดี แต่หัวใจคือรักจริงนะคะ The Emperor เขาต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความสุข ที่ต่างคนต่างมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่แบบว่าไม่ได้แบบ เป็น toxic ในความสัมพันธ์อะ ถึงแม้บางทีบางครั้งอาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างหายกัน เงียบไม่ได้คุย แต่เขาก็หวังว่าคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณจะมีความสุขโดยที่แบบไม่ต้องไปหวังพึ่ง หรืออาจจะต้องแบบพึ่งให้เขาแบบให้ความสุขคุณตลอด เนี่ยถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้มีการคุยกัน คุณก็ต่างคนต่างก็ไม่เปิดใจให้คนอื่น ต่างคนต่างมีความยึดมั่นถือมั่นในความรักความสัมพันธ์ เพราะเมื่อได้รักไปแล้วก็อยากจะให้ยึดมั่นถือมั่นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตลอดไป อาจจะมีการเงียบการหายการไม่ได้คุย แต่ก็คือยังให้ ความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน ไม่ใช่ไปมอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคนอื่นในภายหลัง อันนี้คือเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้หึงขี้หวงในระดับหนึ่งนะ The Chariot เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเกิดความ balance ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและปัญหา เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ฝ่าฟันไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน ถึงแม้บางทีบางครั้งคุณกับเขาอาจจะมีสีขาวสีดำมีความคิดต่าง มีความแบบไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ก็คือไปด้วยกันด้วยฝั่งฝันไปให้ถึงฝั่งฝันด้วยกันทั้งคู่ ขอให้พาเรือรักลำนี้ไปด้วยกันอย่างไม่ขัดแย้งกัน ก้าวเท้าไปด้วยกัน ยกขาไปพร้อมกัน ซ้ายขวาซ้ายไปด้วยกันอย่างมีความ balance อาจจะมีความแบบว่าแตกต่าง แต่ก็อยากจะให้มัน balance ไปด้วยกันทั้งคู่ เขาค่อนข้างที่จะคิดดีคิดบวกนะคะ คนคนนี้ เขาหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ เขาอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันได้มีการ มาพบมาเจออยากจะให้เป็นจริงในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาไม่อยากจะนั่งนิ่งๆเขาอยากจะนั่งขี่ม้าตอนนี้ก็คืออาจจะเจออุปสรรคและปัญหาอาจจะต้องให้ balance ตัวเองกับคุณกับเขาในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีบ้างน่าเบื่อบ้างในบางครั้งบางคราวแต่จะไม่ยอมปล่อยมือไม่ห่างหายกันไปไหนให้ยังแบบมีความยึดมั่นและมั่นคงต่อกันและต่อกันและกันเสมออยากจะมีเวลาดีๆมาอยู่ร่วมกันอยากจะมาหาอยากจะมาเจออยากจะส่งข้อความหา อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการแบบซ่อมแซมเนาะ มีการแบบว่าพูดคุยกันในทิศทางที่แบบว่า ซ่อมแซมความรู้สึกของกันและกันก็คือมีการแบบสามเหรียญนะอันนี้ถ้าเป็นสามเหรียญก็ ปรึกษาหารือสิ่งไหนที่มันสามารถเป็นไปได้สิ่งไหนที่มันเป็นไปไม่ได้สิ่งไหนที่คุณชอบสิ่งไหนที่คุณไม่ชอบอยากจะเข้ามาเคลียร์พูดจาหารือกันอยากจะให้แบบประดิษฐ์ประดอยค่อยๆประดิษฐ์ประดอยความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถึงแม้มันจะเป็นไปอย่างช้าๆแต่ก็เป็นไปอย่างประณีตเป็นไปอย่างงดงามออกมาเห็นไหมคะในคนที่เขาแกะสลักช่างแกะสลักอ่ะเขามีหัวศิลปะที่ค่อยๆแกะสลักความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่ากรุงโรมมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเนาะก็เหมือนกับการแกะสลักรูปปั้นนี่แหละให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความอ่อนโยนเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกระเบียดนิ้วเหมือนความรักนี่แหละค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆเคลียร์มีสิ่งไหนที่แบบมันสามารถที่จะปรับปรุง balance เปลี่ยนแปลงก็อยากจะให้แบบไปด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ เขาหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ความสำเร็จ ความพยายาม ก็คืออยากจะให้แบบว่าทั้งคุณและเขา ถึงแม้มันจะมีความน่าเบื่อ มีความแบบนิ่งเงียบ แต่ให้คิด แบบบวกเข้าไว้ว่า ถ้าเราไม่เปิดใจให้กันถ้าเราแบบมีความรักและซื่อสัตย์ต่อกันและกันยังไงความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันสามารถที่จะเป็นไปได้แน่นอนบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคผ่านเข้ามาน่ะเพื่อที่จะได้ให้เป็นบททดสอบความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีอุปสรรคพุ่งเข้ามา คุณก็ยังไม่ได้เกรงกลัวแล้วก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครโดยที่แบบ คนเนี้ยรักแล้วมันมีความลำบากยากเข็ญไปมอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคนอื่นดีกว่าอันนี้คือไม่ใช่เนาะเขาอยากจะให้มีความพยายามอยากจะให้แบบว่ามีความหนักแน่นมั่นคงต่อสู้ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยเพื่อที่จะได้ให้คุณและเขาไปถึงฝั่งฝันของกันและกันนะคะโอ้ The Star นี่ไงเขาหวัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะสามารถเป็นไปได้ ได้มาอยู่ร่วมกัน ได้มาพบได้มาเจอฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันไปได้ และจะได้มาพบมาเจอมาพูดคุย ได้มาเจอตัวจริง ได้มีการ action ในความรักความสัมพันธ์ เพื่อที่จะได้มาเข้ามาเคลียร์ปัญหาพูดคุย ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันสามารถที่จะเป็นไปได้ความหวัง Strength มีการกลับเข้ามาพูดคุย มีการแบบถึงแม้จะแตกต่าง แต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และก็เป็นคู่ที่แบบว่า เป็นคู่ที่แบบใครๆก็อิจฉา เป็นคู่รักในฝัน ได้แบบว่า โอ้ นี่ได้มาพบได้มาเจอได้มาอยู่ร่วมกันนี่มีอนาคตร่วมกันอย่างสดใส happy ending มีความรักที่มอบแบบสุขสมหวังสำเร็จในความรักเป็นอนาคตที่ไปด้วยกันแบบยาวๆ ไปด้วยกันแบบไกลๆ แล้วก็ไปด้วยกันแบบยาวๆ เขาหวังที่จะแบบไปยาวๆในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขานะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้สุขสมหวังสำเร็จในความรักกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ